หลังคาเป็นแบบ frameless นะครับ Panoramic Roof เปิดได้เฉพาะม่านนะครับ กระจกเปิดไม่ได้ แต่ว่าบานใหญ่ครับ บอกเลยว่าบานใหญ่มาก มองเห็นวิวทิวทัศน์ได้อย่างชัดเจนเลย แล้วก็บุหลังคาให้เป็นสีดำอ่าโอเค แน่นอนครับในรุ่น จี อาร์ Sport ครับ มีการปรับนะครับ ไม่เยอะมากนะครับ ก็จะมีไฟหน้าเซ็นเซอร์ด้านหน้าครับ แล้วก็เซ็นเซอร์ด้านหลัง รวมถึงสัญลักษณ์ เอช อี วี แล้วก็หลังคานะครับ แล้วก็ใส่กล้องบันทึกภาพหน้าหลังครับมาให้ แล้วก็กระจกมองหลังตัดแสงออโต้ อันนี้ก็ใส่มาให้ รวมถึงเรือนไมล์นะครับ ขนาดใหญ่นะครับ สิบสองจุดสาม นิ้ว หน้าจอครับเครื่องเล่นครับ สิบจุดหนึ่ง นิ้ว มาสวัสดีครับ สวัสดีครับแฟนๆวัสพล มาวันนี้เราพามาชม Corolla Cross จี อาร์ Sport อืมใส่ไฟหน้าเข้ามาแล้วก็ดูหล่อขึ้นเลยนะ ดูสวยขึ้นเลย ในรุ่น จี อาร์ Sport ครับ ก็มีการปรับครับ มีการปรับไม่เยอะนะนะครับ มีการปรับไม่เยอะ หลักๆคือด้านหน้าครับ ด้านหน้า กันชนด้านหน้าครับ ไม่ได้เปลี่ยนเลยนะ กันชนด้านหน้ากระจังหน้าไม่ได้เปลี่ยนครับ ที่เพิ่มขึ้นมาก็จะเป็นเซ็นเซอร์ครับ เซ็นเซอร์ด้านหน้าครับ สี่จุด ด้านท้าย สี่ จุดครับ เป็น แปด จุดนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ครับ แล้วก็ไฟหน้าครับ ที่มีการปรับใหม่ไฟหน้าก็มีไฟเลี้ยวครับ ไฟ daytime ไฟรีครับ ไฟสูงไฟต่ำครับ อยู่ในโคมเดียวกัน เป็น Full แอล อี ดี เลยนะนะครับ รวมถึงไฟตัดหมอกครับ ก็เป็น แอล อี ดี เช่นเดียวกัน มองมุมด้านหน้าแทบไม่ได้เปลี่ยนเลยครับ ถ้าไม่เห็นไฟหน้าเนาะนะครับ เห็นไฟหน้าถึงจะรู้ว่า อ้าว รุ่นปรับปรุงนี่รุ่น Minorchange นี่เนาะนะครับ ถ้าเกิดไม่สังเกตก็ไม่รู้ว่ามีการปรับใหม่ โอเคครับ เครื่องยนต์ครับ หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี หนึ่งร้อยยี่สิบสอง แรงม้าครับ ประหยัดน้ำมัน ยี่สิบสามจุดสาม กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ พวงมาลัยครับ อี บี เอส เป็นพวงมาลัยไฟฟ้า แล้วก็ Toyota Safety Sense ครับ ก็มีสี่ระบบเช่นเดียวกันครับ เตือนก่อนการชน เตือนร้องเลนครับ Cruise Control Adaptive เปิดปิดไฟสูงอัตโนมัติครับ ใส่มาครบครันกันเลยทีเดียว แล้วก็ระบบใหม่นะครับ ระบบใหม่ที่ใส่เข้ามา พี เค เอส บี ครับ Parking Support Brake ระบบ ช่วยจอดแล้วก็เบรกอัตโนมัติ แต่ว่าระบบนี้ครับจะหน่วง จะหน่วงเบรกให้สองวินะนะครับ หลังจากนั้นเราต้องเบรกเอง เวลามีรถ ถอยตัดด้านท้ายนะครับ ถอยตัดด้านท้าย ไม่เกินความเร็วไม่เกิน สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ รถของเราทำการเบรกให้อัตโนมัติ แต่จะเบรกให้สองวินะ หลังจากนั้นเราต้องเหยียบเบรกเอง อ่ะ สวยมากสวยมาก โอเค เดี๋ยวพาชม ด้านข้าง ล้อครับลายเดิมนะครับล้อลายเดิมนะไม่ได้เปลี่ยนนะครับ เป็นล้อลาย จี อาร์ Sport เป็นสีเทานะครับปัดเงา ให้ดิสเบรกครับสี่ล้อแล้วก็ ยางครับ สอง สอง ห้า ห้าสิบ อาร์ สิบแปด ครับเป็นยางมิชลินนะนะครับ ยางมิชลินไพมาซีนะครับ ช่วงล่างครับด้านหน้า MacPherson Strut ครับด้านหลังเป็น torsion beam นะครับ นุบ นึบนุ่ม เกาะถนนเป็นเยี่ยมคิ้วซุ้มล้อครับยังให้มาเหมือนเดิมครับพร้อมกับการกระแทก ด้านข้างเฉพาะ จี อาร์ เท่านั้นนะครับ แล้วก็โลโก้ เอช อี วี ใหม่นะครับ กระจกข้างครับเป็นสีดำนะครับพร้อมกับกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา ครับ แล้วก็ไฟ แอล อี ดี จี อาร์ Sport แน่นอนครับเป็นหลังคาดำนะครับ จี อาร์ Sport เป็นหลังคาดำ พร้อมกับคิ้วครับโครเมียมรอบคัน ใส่ราวหลังคาแล้วก็ หลังคากระจกใหม่นะครับ เป็นครับ frameless panoramic ครับเป็นหลังคา frameless panoramic เป็นกระจกชิ้นเดียวครับ เปิดได้เฉพาะม่าน ที่เพิ่มเติมเข้ามาใหม่ครับก็จะเป็นกล้องครับบันทึกภาพหน้าหลังครับ อันนี้ตั้งมาให้ในรุ่น พรีเมียมแล้วก็อ่าพรีเมียม Luxury แล้วก็ จี อาร์ Sport ครับเท่านั้นนะครับส่วนในรุ่น พรีเมียมหรือในรุ่น สปอร์ตก็ซื้อเพิ่มเติมได้ ตัวนี้เป็น กล้องครับ กล้องจะจับเลนถนนครับแล้วก็ lane sensor ครับเซนเซอร์อัตโนมัติ ด้านบนก็มีราวหลังคาให้ครับในรุ่น อ่า Luxury แล้วก็รุ่น จี อาร์ Sport ครับ ภายใน ภายในเป็นดำนะนะครับ ด้านข้างที่เป็นบุซอฟนะครับ พร้อมกับตะเข็บด้ายสีเทา มือเปิดสีเงินครับ แล้วก็แถบสีเงิน แล้วก็ตรงพนักแขนนะครับ เป็นแบบซอฟครับ หนังดำ นุ่ม แล้วก็ที่วางแก้วลำโพง คอนโซลกลางครับ ตรงช่องแอร์ แล้วก็แถบคอนโซลกลาง จะเป็น piano black นะ สีดำเงาครับ สีดำเงาทำให้รถดูสปอร์ตครับ แล้วก็เป็นแบบ soft มีตะเข็บด้ายสีเทา เบาะเป็นสีดำครับ เหมือนเดิมครับ เบาะไม่ได้เปลี่ยนนะ เบาะไม่ได้เปลี่ยน สีดำแถบเทา แล้วก็ตะเข็บด้ายสีเทา ตรงพนักพิงศีรษะครับ เป็นโลโก้ จี อาร์ Sport อ่า ส่วนเครื่องเสียง เดี๋ยวค่อยไปดูฝั่งด้านโน้นเนาะ โอเค เดี๋ยวพาดูฝั่งผู้โดยสารครับ ด้านหลัง ด้านข้างครับ ก็เป็นแบบซอฟต์ครับ พร้อมกับตะเข็บด้ายสีเทา มือเปิดสีเงินครับ แล้วก็บุครับ หนังสังเคราะห์เป็นแบบซอฟต์ แล้วก็มีที่วางแก้วครับ แล้วก็ลำโพงข้างล่าง เบาะดำครับ เบาะดำภายในดำครับ รวมถึงหลังคาดำด้วย สวยมาก สวยมาก อ่า นี่นะ เขาเรียกว่าหลังคา frameless frameless โอเค ถังน้ำมันก็จุได้ครับ สามสิบหก ลิตรครับ รองรับ อี ยี่สิบ ครับ โซฮอล์เก้าหนึ่งเก้าห้า หรือออกเทนที่สูงกว่านั้นครับโอเค ไฟท้าย จี อาร์ นะครับ ไฟท้าย จี อาร์ ไม่ได้เปลี่ยนนะนะครับ ไฟท้ายเดิมครับ เป็นไฟท้ายรมดำครับ จี อาร์ สวยอยู่แล้วครับ ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนไฟท้าย สิ่งที่เพิ่มเติมขึ้นมาครับ ในรุ่น จี อาร์ ก็จะเป็นสัญลักษณ์ครับ อยู่บน จี อาร์ ครับ สัญลักษณ์ Hybrid นะครับ เอช อี วี แล้วก็กล้องบันทึกภาพด้านหลังครับ เนี่ยฮะ ติดตั้งมาให้แล้วนะนะครับ ส่วนหลังคาก็เป็นหลังคาดำอยู่แล้ว พร้อมกับ shark fin ครับ เสาอากาศครีบฉลาม เซ็นเซอร์ด้านหลังครับ แปดจุด หนึ่ง สอง สาม สี่ ครับ ด้านหลัง สี่ จุด ด้านหน้า สี่ จุด รวมเป็น แปด จุด แล้วก็กันชนท้ายนะครับ ดีไซน์ครับ สไตล์เฉพาะ จี อาร์ ไฟส่องป้ายทะเบียนก็เป็นครับ ไฟ หลอดไส้ ส่วนไฟส่วนไฟภายในรถนะครับก็เป็น แอล อี ดี ทั้งหมดเลยนะครับ ไม่ว่าเป็นด้านหลังผู้โดยสารด้านหลังผู้โดยสารตอนหน้าเนาะนะครับ โทน จี อาร์ จะออกเป็นโทนดำนะภายในครับ ส่วนนะครับอุปกรณ์ฉุกเฉินก็เหมือนเดิมให้มาเหมือนเดิมครับ แม่แรงครับชุดปัดลมยาง แล้วก็ขอลากบล็อกหมุนล้อครับ จี อาร์ จะได้เป็นพรมนะนะครับอันนี้จะเป็นพรม ครับ พรมปูพื้น โอเคเราขออนุญาตปิดฝาท้ายก่อน ฝาท้ายก็มีระบบ kick sensor ครับ เตะเปิดฝาท้ายครับให้มาเหมือนเดิมครับ อืม สวยดีสวยดี ครับ ไปเดี๋ยวพาเข้าไปชมด้านใน ฝั่งด้านคนขับครับก็จะเป็นแบบซอฟต์พร้อมกับตะเข็บด้ายสี ครับเทามือเปิดสีเงินครับแล้วก็แถบสีเงิน แล้วก็พนักพิงแขนครับ ก็เป็นแบบซอฟต์ครับ พร้อมแผงควบคุมสวิตช์นะครับ แล้วก็ลำโพงแล้วก็ที่วางแก้วด้านข้าง ช่องแอร์นะครับก็จะเป็น เปียโนแบ็คครับสีดำเงา ใต้คอนโซลครับทริปนะครับก็มีการย้ายทริปนะครับ มาไว้ตรงข้างล่างเหมือนกับเหมือนกันกับรุ่น อ่า Luxury นะครับเหมือนกันเลย แล้วก็ auto อ่า high beam ครับเปิดปิดไฟสูงอัตโนมัติแล้วก็ปรับระดับไฟต่ำ รวมถึงฝาท้ายออโต้ไฟฟ้าพร้อมกับ อ่า ที่เปิดครับกระโปรงหน้า แล้วก็ข้างข้างล่างก็จะเป็นครับถังน้ำมันเปิดถังน้ำมัน เบาะปรับไฟฟ้าเป็นทิศทางด้านคนขับนะนะครับเฉพาะด้านคนขับ เบาะเป็นสีดำนะครับ สีดำพร้อมกับแถบสีเทาเล็กน้อยแล้วก็ตะเข็บด้ายสีเทา สัญลักษณ์ จี อาร์ ตรงพนักพิงศีรษะ โอเคอ่ะเดี๋ยวพาขึ้นชมด้านใน โอเคเดี๋ยวขออนุญาต อ่ะโอเคครับ เดี๋ยวพาชม พวงมาลัยก่อน พวงมาลัยครับ ดีไซน์ครับ ยกอันเดิมครับ ยกอันเดิมมาใส่ครับ เหมือนเดิมนะ ดีไซน์ เหมือนเดิม พวงมาลัยหุ้มหนังครับ พร้อมกับตะเข็บด้ายจะเป็นสีเทา ครับ โลโก้โตโยต้าโครเมียมรมดำ แล้วก็แถบ Piano Black ครับสีดำเงา แล้วก็สีดำด้านใน แล้วก็ ปุ่ม multifunction ครับซ้ายขวา แล้วก็ อันนี้เป็นระบบ cruise control Adaptive ถึงจุดนิ่งเลยเนาะโอเค ไฟหน้าออโต้ครับ พร้อมกับระบบ auto high beam ครับเรือนไมล์นะครับ เรือนไมล์ดีไซน์ใหม่ครับ ขนาดใหญ่ สิบสองจุดสาม นิ้วนะครับ สิบสองจุดสาม นิ้ว ก็อยู่ที่นะครับ อยู่ที่ลูกเล่นนะครับว่าเราจะ เลือก ครับ เดี๋ยวเราตั้งค่าก่อนเนาะ โอเค อันนี้เลือกเป็นยี่สิบสี่ ขณะนี้เวลา น่าจะเที่ยง โอเคเราขออนุญาตปรับเที่ยงก่อนแล้วกัน โอเค ขออนุญาตเปลี่ยนภาษาก่อนนะ โอเค เลือก Language แล้วก็เลือกไทย โอเค หน่วยวัดก็เป็นกิโลเมตรต่อลิตรครับ ชนิดมาตรวัดครับ ก็เลือกได้สี่ เอ้ย สาม สามรูปแบบมีหนึ่ง แล้วก็สองครับ แล้วก็ สามรูปแบบ แล้วแต่ชอบนะครับ ชอบแบบไหนก็เลือกแบบนั้นนะครับ หรือชอบแบบ เรือนไมล์อันเดียวครับ ก็ เลือกไปเลย หรือจะชอบแบบคู่ ครับ อ่า โอเค แล้วแต่ชอบนะ ชอบแบบไหนเลือกแบบนั้นครับ ตามใจชอบได้เลย โอเค ครับ อันนี้รูปแบบมาตรวัดนะครับ ก็จะมีแบบมาตรฐาน อันนี้มาตรฐาน อันนี้ smart อันนี้แข็งแกร่งครับ อันนี้สปอร์ต มาเลือก รูปแบบมาตรวัดได้ตามใจชอบเลย อืม เท่ดี ไม่เหมือนใคร อืม อ่า แล้วก็ไปที่ตั้งค่าฝาท้ายนะครับ พี บี ดี ครับ แล้วก็สามารถเลือกตั้งค่าฝาท้ายได้ แล้วก็รวมถึง ตั้งค่าแรงดันลมยางครับ แล้วก็ พี เค เอส บี ครับ Parking Support Brake ครับ อันนี้คือเปิดไว้เลยครับ ไม่ต้องปิด แล้วก็ อาร์ ซี ที เอ เตือนขณะถอยนะครับ แล้วก็ เซ็นเซอร์รอบคัน พี ซี เอส นะครับ เตือนก่อนการชนครับ บี เอส เอ็ม ครับ เตือนออกนอกเลน เอ๊ะ ไม่ใช่ บี เอส เอ็ม เตือนวอบสายตาครับ แอล ที เอ ครับ ช่วยรถอยู่กลางเลน แล้วก็ แอล ดี อี ครับ ช่วยรถ อยู่ในเลน แล้วปรับ ความสว่างของมาตรวัด ลองปรับดูสิ ครับ อ๋อ ความสว่างมาตรวัด ถ้าเกิดมันแสบตาแล้วก็ หรี่ลงได้ โอเค ครับ โอเค เดี๋ยวปรับให้สุดก่อน โอเคนะ ก็ตั้งค่านาฬิกา โอเค ประมาณนี้ ครับ โอเค อ่ะ อันนี้ก็คร่าวๆแล้วกันครับ ไปจุดอื่นนะครับ กล้อง กล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะครับ เพิ่มมุมมองใหม่นะครับ เพิ่มมุมมองใหม่ สามารถเลือกดูมุมมองแต่ละมุมได้นะครับ ตามใจชอบได้เลยครับ ฝั่งซ้ายฝั่งขวา ด้านหลังด้านหน้าครับ ได้หมดเลย มุมด้านข้าง มุมหน้า รอบคัน แล้วก็หน้าแล้วก็รอบคัน นี้สลับแบบเส้นกับระยะ สลับเส้นแบบกับระยะเนี่ยฮะ เห็นไหมมันก็จะขึ้น ว่ามีวัตถุอยู่ตรงด้านหน้า ก็ดีนะ ก็ดีนะครับ อันนี้คือตรวจสอบสภาพ ความปลอดภัย เดี๋ยวลองเข้าเกียร์ อาร์ ดู เส้นก็จะมีอยู่สี่ระยะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ใช้ได้เลย อันนี้เกียร์ อาร์ แล้วก็เกียร์เดินหน้า อันนี้เป็นแบบโปร่งแสงครับ ไม่อยากเห็นรูปรถเราเยอะเกินไปก็ทำแบบโปร่งแสงได้ โอเค เราปิดโปร่งแสงก็เป็นธรรมดา อืม ถ้าเกิดมีคนเดินมาใกล้ก็จะเป็นเซ็นเซอร์ครับ เพื่อให้เราดู อ่ะ โอเค ประมาณนี้นะครับ โอเค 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 ประมาณนี้ครับ แล้วก็อื่นๆครับ ก็มีบลูทูธวิทยุ วี อาร์ นะครับ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto ยู เอส บี ครับ ข้อมูลรถยนต์นะครับ ก็มีอัตราน้ำมันต่อเที่ยวระยะ ก็คือน้ำมันในถังเหลือ วิ่งได้กี่กิโลเมตรครับ แล้วก็ระบบนะครับไฮบริด ก็สามารถเข้าไปดูแต่ละเมนูได้เนาะ ประมาณนี้ครับ แล้วก็ครับมี iPod มีรูปภาพเบราว์เซอร์ครับ มี Redcast แล้วก็การตั้งค่า แล้วก็กล้อง สามร้อยหกสิบ องศาครับ ประมาณนี้คร่าวๆเนาะ โอเค มาที่ แอร์ นะครับ แอร์ก็เป็น แอร์ Dual Zone ครับ แยกซ้ายขวาเลยนะครับ ปรับอุณหภูมิแยกครับซ้ายขวาได้นะครับ แล้วแต่ชอบเลยนะ โอเค จะให้ขึ้นลงพร้อมกันก็ได้เช่นเดียวกัน โอเค ปิดครับ ไล่ฝ้ากระจกหลัง ไล่ฝ้ากระจกหน้าครับ save แบตเตอรี่ครับ ประหยัดพลังงาน แล้วก็เพิ่มพัดลมสูงสุด แล้วก็ลดพัดลม อันนี้ปรับ ปรับทิศทางของลมให้ออกหน้าออกเท้าครับ ไล่ฝ้ากระจกหน้า หรือจะปิดแอร์หลังก็ได้ครับ ปิดแอร์หลังก็เปิดไฟ ถ้าจะเปิดแอร์หลังก็ปิดไฟนะครับ อันนี้ใช้กาดหมุนเวียนภายในรถ อันนี้น้ำยาแอร์ โอเค ประมาณนี้ แล้วก็ข้างล่างก็เป็น Wireless Charger ครับ ชาร์จไร้สายนะครับ อันนี้ให้มาในรุ่น Luxury แล้วก็ จี อาร์ Sport รุ่นอื่นก็ซื้อติดตั้งเพิ่มเติมได้นะครับ ข้างล่างก็จะเป็นโหมด อี วี ครับ วี เอส ซี ที อาร์ ซี แล้วก็โหมดการขับขี่ครับ คันเกียร์เหมือนเดิมครับ ไม่ได้เปลี่ยนนะ แล้วก็เพิ่มเติมขึ้นมาก็จะเป็น Auto Brake Hold ครับ แล้วก็เบรกมือไฟฟ้านะครับ Parking Brake ที่วางแก้ว สอง จุดนะครับ แล้วก็ฐานที่วางแก้วก็จะเป็นเปียร์แบ็กสีดำเงาแล้วก็สีเงิน กล่องเก็บของคอนโซลกลางก็จะเป็นสีดำครับ พร้อมกับตะเข็บด้ายสีเทา ข้างในก็จะเป็นช่อง power outlet นะครับ หนึ่งจุด ให้มันจุดด้านในนะ โอเค ประมาณนี้ ส่วนกระจกมองหลังกับตัดแสงออโต้นะนะครับ ใส่มาให้เรียบร้อยนะครับ เฉพาะในรุ่น Luxury แล้วก็ จี อาร์ Sport แล้วก็กล้องบันทึกภาพหน้ารถ อันนี้ใส่มาให้ทั้งหน้าหลังเลยนะครับ ในรุ่น Luxury แล้วก็ จี อาร์ Sport เช่นเดียวกัน ไฟในเก๋งครับ ไฟในเก๋งก็จะเป็น แอล อี ดี นะครับ ทั้งหมดเลย หลังคานะครับ หลังคาเป็นแบบ frameless นะครับ Panoramic Roof เปิดได้เฉพาะม่านนะครับ กระจกเปิดไม่ได้ แต่ว่าบานใหญ่ครับ บอกเลยว่าบานใหญ่มาก มองเห็นวิวทิวทัศน์ได้อย่างชัดเจนเลย แล้วก็บุหลังคาให้เป็นสีดำ อ่ะโอเค อ่ะเดี๋ยวพาไปนั่งด้านหลัง ส่วนด้านหลังครับแผงประตูก็จะเป็นแบบซอฟต์นะครับ พร้อมกับตะเข็บด้ายสีเทานะครับ มือเปิดสีเงิน แล้วก็บุ ครับบุ ด้านข้างครับ ตรงที่วางแขนจะเป็นแบบซอฟต์ แล้วก็มีที่วางแก้ว แล้วก็ ลำโพงข้างล่าง เบาะด้านหลังก็จะเป็นสีดำพร้อมกับแถบสีเทา อ่าโอเค เดี๋ยวพาขึ้นไปนั่ง legroom เท่าเดิมครับครับกว้างๆครับเหลือๆเลยนะครับ headroom อ่า headroom ก็เช่นเดียวกันครับเหลือๆอ่าข้างหลังครับ ก็จะมีช่องแอร์แล้วก็ครับ fast charge นะครับ เป็นแบบ Type C อ่าถูกต้องแล้วเป็นแบบ Type C ครับ ก่อนหน้านี้เป็น Type A อ่ะโอเค แล้วก็ด้านหลังก็จะมี ที่วางเอกสารครับ ตรงเบาะผู้โดยสารด้านหลังครับฝั่งเดียวนะ ชอบตรงกระจกนี่แหละครับ บานใหญ่มาก โห นะ เห็นภาพวิวทิวทัศน์ชัดเจนเลยครับ สุดยอดมาก ไฟในเก๋งผู้โดยสารก็เป็น แอล อี ดี ครับ เป็น แอล อี ดี หมดแล้วนะ อ่าโอเค เดี๋ยวขออนุญาตสรุปครับให้แฟนๆ อ่ะโอเค เดี๋ยวขออนุญาตครับสรุปนะครับในรุ่น จี อาร์ Sport ครับ แน่นอนครับในรุ่น จี อาร์ Sport ครับมีการปรับนะครับไม่เยอะมากนะครับ ก็จะมีไฟหน้าเซ็นเซอร์ด้านหน้าครับแล้วก็เซ็นเซอร์ด้านหลัง รวมถึงสัญลักษณ์ เอช อี วี แล้วก็หลังคานะครับ เป็นหลังคากระจกแบบยาวนะครับ แล้วก็ใส่กล้องบันทึกภาพหน้าหลังครับมาให้แล้วก็ กระจกมองหลังตัดแสงออโต้อันนี้ก็ใส่มาให้รวมถึงเรือนไมล์นะครับ ขนาดใหญ่นะครับ สิบสองจุดสาม นิ้ว หน้าจอครับเครื่องเล่นครับ สิบจุดหนึ่ง นิ้วนะครับ หน้าจอขนาดใหญ่ แล้วก็ใส่เบรกมือไฟฟ้าตัวเบรกโฮมาให้นะครับ รวมถึง ย้ายทิปไปไว้ที่ใต้หัวเข่านะครับ หลักๆจะประมาณนี้ครับ ที่มีการปรับเปลี่ยนนะในรุ่นครับ จี อาร์ Sport สำหรับใครนะครับที่กำลังรับชมรับฟังอยู่ก็อย่าลืมให้กำลังใจนะครับกับทางช่องวัสดุของเราด้วยนะครับของเราด้วยแล้วกันเนาะครับเพียงแค่ท่านนะครับกดไลค์กด Subscribe นะครับกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเรานะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันนะครับในคลิปหน้าว่าจะเป็นรุ่นไหนขอบคุณครับสวัสดีครับ